เอาละครับฝากไกลๆฮาวิเอเลียสเปลี่ยนมาพื้นที่ว่างครับอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหตรงนี้มีเวลาให้ทางโรเบอร์สันครับกินพื้นที่มาเปิดอ้อมลึกมาโอ้โหจังหวะนี้ แม่เหมือนไปกัดกันครับข้างหลังนี่มีตัวพุ่งมาแล้วครับแต่ว่าโค้งเข้าไปกดดันได้นะครับแต่ซ้ายของชีเวลก็ได้เหมือนกัน เลือกสายชีเวลเปิดเข้าไปเสาไกลขึ้นบกไปติดทางกับเฟนแบกแล้วหัวตรงนี้สุดท้ายมันไปตรงตัวของเคเลเฮอร์ครับ
ได้ยิงยัดเข้าไปนะครับ
ถึงทางแจ็คสันครับ ลิเวอร์พูลบอลกลับมา เอโดพลิกมาเข้าไทยเอนโซจิ้มอีกทีหนึ่งยังไปถึงครับทางอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์เล็งแล้วได้หัวตรงนี้ก็ยังตรงตัวของโยเวียเปโตวิชครับ
เลี้ยงจี้เข้ามาไม่
เอาตัดกลับมาดีอาร์สหัวตรงนี้เอาหูยังเซฟไปได้ครับแล้วก็เตะทิ้งออกมา
โอ้โหได้ หวดแบบเน่งๆเลยครับยังติดเซฟ
โคพาวเมอร์ มาเซกาซิโดเอาแล้วครับออกมาให้กับทางคอนเนอร์กาลาเกอร์กาลาเกอร์ดึงจังหวะตวัดมามีตัวเป็นสเตอร์ลิงพยายามจะบีบมาแล้วตัดอีกทีนึงติดบอลครับหัวอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับแล้วจังหวะสามโมงเสยไปก่อนครับไม่ใช่ของเชลซีเปิดมาเกี่ยวได้ครับโคพาวเมอร์จิ้มต่อมาแจ็คสันครับแจ็คสันหลุดตรงนี้แต่งเข้าไปไหลเสาไกลช้าหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหทางราฮิมสเตอร์ลิงครับเข้าประตูขึ้นนำไปกับเชลซีไปแล้วครับ
นาทีที่สามสิบสองครับ โอ้โหแต่
แต่นี่แหละครับ
อื ม
คือกำลังจะดันขึ้นไป press นะครับแล้วดันแก้ได้ครับเชลซี
อื ม
สุดท้าย
ออฟไซด์ครับ
ขึ้นมาออฟไซด์นะครับ
โอ้โหครับ
หลุยขึ้นมาของดิอาส ที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ให้ต่อมาดิอาสมีตัวบังอยู่นะครับ ตามบังไว้ทางกาซิโดแล้วขึ้นมองเอ้าชนเสาครับโอ้โหไม่ได้ อู้จังหวะกักโปครับสกัดทิ้ง ดิอาส ผาหนีครับบอลไต่เส้นไปเข้าตรงนี้พวดไปหน่อยนะครับเอนโซแล้วได้ดวลครับดิอาสดวลกับดิซาซี่จะโยกเข้าขวาเลือกให้แล้วผ่านเข้าในไม่ได้เอ้าจังหวะสองไหลขอในนั้นของแบดลี่ยิงเนี่ยติดบอลครับสกัดออกไปได้ครับเชลซีโอ้โหประตูนี้ครับได้ล่อเป้าเลยครับลิเวอร์พูลข้ามไป เสาไกลมีกักโปบอลลงกักโปเปิดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งให้เอียงแล้วบอลเล่ตรงนี้โอ้โหต้องทุบทิ้งกับบอลตกพื้น เปิดเข้าไปลุ้นครับตรงนี้ได้ขึ้นมองเอ้าหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลโดยเฟอร์กิลฟันไดครับ
นาทีที่หกสิบครับเอาจนได้ครับโอ้โหฟรีคิก ด้านข้างแล้วก็เป็นเฟอร์จินฟันไดอีกแล้วครับโอ้โห
เด่นของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะการขึ้นของฟันไดเนี่ยแหละครับ
จังหวะออกตัวมาแล้วนี่ครับโอ้โห ทำให้รีวายโควิลโดนมีตัวเข้ามาบล็อกไปด้วยนะครับจริงๆก็ จังหวะบล็อกตัวต่อตัวก็ปกตินะครับแต่ดูว่าว่าจะให้จังหวะไหนนะครับ ไม่ได้ประตูครับ โอ้โหมองว่าเฟอร์จินฟันไดเนี่ยฟาวล์รีวาโควิลก่อนนะครับ
เปิดมาตรงนี้โป่งเสยเอ้าจังหวะนี้ก็ไม่ขาดแล้วก็ยังไปเข้ามือของทางเคเลเฮอร์นะครับ
โอ้โห
เจโดครับ จังหวะออกขวามาให้กับทางโคพาเมอร์ได้จี้เข้าหาโยกหลบแล้วยัดมาซัดตรงนี้ชนเสาครับโอ้โหไม่ได้ครับคอนเนอร์คาราเกอร์โอกาสของเชลซีก็มีเหมือนกัน เอนโซรอจังหวะให้โคพาเมอร์ครับเอาละครับบอลโต้กลับของทางเชลซีจะไปถึงจุดยิงประตูหรือเปล่าจ่ายทะลุมาให้กับทางคอนเนอร์กาลาเกอร์ยิงโอ้โหยังติดเซฟคอนเนอร์เคเลเฮอร์ครับ โอ้ช็อตสำคัญก็ยังไม่ได้ครับเชลซีเลาะตัดเข้าในด้วยตัวเองเลยครับ เปิดบอลยาวอ้าวตรงนี้ทิ้งบอลมาเข้าทางของนิโคลัสแจ็กสันนะครับแล้วมีโกเต้ชนอยู่ พิงไว้ก่อนยังหาจังหวะยิงไม่ได้ไหลขึ้นมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โห จังหวะสำคัญก็ยังไม่เปิดมาลุ้นมงหนุนกลับเข้าไปครับ พักได้ครับ จะยกเอาล้ำหน้าไม่ได้แล้วปัดตรงนี้โอ้โห ลงมาได้ซัดเลยครับ
อืม ดู
ก็ยังดักไว้ครับยังมาเข้าทางกาซิโดให้ต่อพลิกตรงนี้ หาจังหวะโคฮาเมอร์จิ้มต่อพลิกของทักเอ็นคูคูแล้วซ้ำดาบสองยังติดเซฟของเคเลเฮอร์หวดอีกทีดาบสามไม่ได้ครับแล้วหวดตรงนี้ก็ยังไม่ตรงตัวเคเลเฮอร์ครับโอ้โหสุดๆไปเลยครับ แล้วก็จบครับเก้าสิบนาทีหลังรวมทดเวลาครับโอ้โหต้องเป็นหนังชีวิตยืดเยื้อมาสู้กันต่อนะครับอีกครั้งที่โจโกเมส บอบบี้คลาร์ก เปิดไปเสาไกลขึ้นโมงของเบนชีเวลเก็บอีกทีนึงครับฮาวิเลียสตวัดออกมาอีกฝั่งหนึ่งเป้าหมายคือฟันไดมงชงเข้าในแล้วมงตรงนี้โอ้โหยังปัดทิ้งได้ครับโอ้โอกาสของทางเรือ ในแดนเลยล่ะครับแล้วดิอาสเปลี่ยนออกขวามาได้หัวตรงนี้อ้าวโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหนึกว่าหลุดเข้าไปแล้วครับของทางฮาวิเลียส
โอ้โหได้
เกมส่วนของทางเชลซีมาอีกครั้งนะครับมาดูเอเก้ รอจังหวะมีอ้อมหลังของทางกุสโตมาดูเอเก้ตัดเข้าในแล้วเลือกซัดตรงนี้ปีชันแล้วทุบมายังไม่ห่างตัวมากครับของทางเคเลเฮอร์เดิมไหมครับที่ทั้งคู่เคยดวลกันนะครับในรอบชิงคาราบาวครับที่ต้องดวลจุดโทษ บอลทุ่มไกลขึ้นมาดิซาซี่โมงมายังไม่ขาดนะครับไหลมาแล้วซัดลูกนี้ของซิบิการ์ดยังตรง เอาบอลลงครับหาจังหวะบอบบี้คลาร์กคืนกลับมา ของซิบิการ์ดลองเปิดเสาสองขึ้นบอลเอาติดเซฟอีกทีนึงแล้วพยายามจะถ่ายบอลยังไม่ได้ครับโอ้โหก็ยังไม่เข้ามือของเปโตวิชอีก ซิบิคาร์ครับเปิดเข้ามาได้บอลอ้าวตรงนี้มาแล้วครับโอ้โหหนึ่งศูนย์นี่ตอนนั้นเมื่อกี้ฟันไดครับ
โอ้โหเอาจนได้แล้วคราวนี้เป็นเฟอร์จินฟานไดครับ โอ้โหมงในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆน้องๆอยู่ตลอดทั้งเกมครับดูครับจังหวะเปิดมาแล้วเสาแรกครับโฉบตัดหน้ามูดริกครับ จังหวะขึ้น ไม่เห็นฟันไดอยู่แล้วครับแล้วดิซาซี่ที่วิ่ง
แล้วสกัดมาเนี่ยเข้าทางอีกของทางฮาวิเอเลียสใช้ศีรษะแตกเล่นแล้วสุดท้ายโอ้จบเกมครับ ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์คาราบาวครับได้สำเร็จครับ
เป็นสมัยที่สิบ สูงสุดในประวัติศาสตร์ของ